สวัสดีค่ะทุกคนเพียซจากช่อง piasps นะคะ วันนี้นะคะเพียซมาในข้อมูลที่คนเรียกร้องกันเยอะมากนะคะ นั่นก็คือวิธีการจัดเรียง skill และ status ในการผ่านด่าน boss pve และการผ่านหอด้วยนะคะ ส่วนวิธีการจัดเรียง pvp นั้นเดี๋ยวจะไว้ในคลิปหน้านะคะ ทีมที่เราจะพามาดูในวันนี้นะคะ ก็คือทีมเสกวิคูพรีสจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิสานั่นเองนะคะ skill ที่เพียซแนะนำให้ใช้นะคะ เป็น basic ที่ทุกคนควรมีนะคะ skill แรกนั่นก็คือไฟบอทหรือไฟโบนั่นเองก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ซึ่งการใช้ skill นี้ได้เนี่ยจะต้องเปิด artifact 1 ดาวก่อน ซึ่งวิธีหา artifact 1 ดาวเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ ก็คือการที่เราไปร้านการเดินทางเรือเหาะหรือว่าบอลลูนนี่เองเข้าไปที่ร้านค้านะคะ แล้วก็เลือก artifact 1 ดาวนะคะ นี่ใช้เพียงแค่ 500 แต้มเท่านั้นนะคะ ทีนี้พอเราเปิด artifact 1 ดาวแล้ว ติดตั้งแล้วแล้วก็เลื่อนขั้นไฟบอทแล้วนะคะ เราก็จะได้เซตแรกอันนี้มา ความเสียหายธนูไฟเพิ่ม 45%และความเสียหายเผาไหม้ 200%ก็บวกกับ Curse ไฟบอทเนี่ยนะคะ จะยิงธนูไฟ 5 ดอกใส่เป้าหมาย 1 ตัว แต่จริง ๆ แล้วเขาแปลผิดจริง ๆ มันจะเป็นใส่เป้าหมายหมู่นะคะ สร้างความเสียหายเวทมนต์ด้วย M Attack 1,800 อันนี้เพชรอัพแค่ skill 1นะคะ เพราะว่าเพชรไม่ได้ใช้เพชรมี artifact 5 ดาวแล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้ติดสถานะเผาไหม้ 5 ชั้นด้วย พอบวกกับ artifact ขั้น 1 ไปก็จะทำให้รุนแรงมาก ๆ เลย อันนี้เป็น skill แรกที่ recommend ว่าควรจะต้องมีนะคะ skill ที่ 2 skill ถัดมา combo กับ Scythe Thrasher นะคะ skill ที่ 3 นะคะจะเป็น skill Lord of Vermilion และ skill ที่ 4 จะเป็น Thunder Pigeon แบบนี้เลยนะคะ เรียงตามนี้ 4 skill ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ comp นี้นะคะ โดยที่ skill Scythe Thrasher ไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนขั้น เพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วไม่ได้ทำให้แรงเพิ่มกว่ากันมากสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใครถ้าไม่ชอบ Scythe Thrasher นะคะ ก็อาจจะเอา Lightning Bolt เข้ามาแทนแบบนี้นะคะ หรือว่า Lightning Bolt อาจจะอยู่ 3 หรือ 2 แล้วแต่ว่าเราเจอ boss ด่านไหนเพื่อที่เอา Lightning Bolt เนี่ยมาขัดนะคะ เพราะ Lightning Bolt เนี่ยสามารถ stun ได้ สาเหตุที่อยากให้ใช้ Lightning Bolt มากกว่า Ice Wall นะคะ เพราะว่าเวลาติดตั้งการ์ดที่เสื้อคลุมเนี่ย การ์ด Moonlight นะคะ จะบวกความเสียหายธาตุลมเพิ่มขึ้น 2.5%ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาหรือว่าหาการ์ดที่บวกธาตุน้ำด้วย แล้วก็บวกธาตุลมไปเลยเต็มๆนะคะ นี่อย่างเพียรมีรวมแล้วทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ status ของวิสาเพียรก็จะบวกความเสียหายธาตุลม 16.8%นี่ขนาดการ์ดเพียร Moonlight ใบสุดท้ายยังเป็นแค่ขั้นหนึ่งนะคะ และก็อีกทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดใครไม่ชอบ comp ในการเล่นสายฟ้าจริงๆ ก็แนะนำเป็น Ice Prison ได้เลย แล้วก็ Ice Wall ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สลับ Ice Wall ไปมา แล้วแต่ด่านที่เราเจอว่าจะเจอ boss ให้ขัดตรงไหนเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ แต่ 2 skill ที่บังคับมีนั่นก็คือ Firebolt ที่เลื่อนขั้นแล้ว และ Lord of Vermilion ที่แรงที่สุดของ Wizard แล้วนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มี artifact 5 ดาวนะคะ ก็จะเรียงตามนี้เลยค่ะ artifact 5 ดาวนะคะ Devil Blasting นะคะ Lord of Vermilion นะคะ Devil Strike และ Purple Lightning Prison หรือว่า Thunder Prison นั่นเอง พอดีเพชรเลื่อนขั้นแล้ว skill มันก็เปลี่ยนชื่อไปนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ ส่วน status จะต่างกันตรงที่ถ้าเกิดว่าใครมี artifact 5 ดาวแล้วจะต้องมี INT เยอะ เพื่อที่ skill Devil Strike เนี่ย เวลาเปิด artifact 5 ดาวแล้วยิ่ง INT เยอะเท่าไหร่จะยิ่งแรงเท่านั้น status ก็อาจจะลง INT ล้วนได้เลย โดยที่ไม่ต้องลง DEX หรือ AGI ด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งเพียสก็ผ่านด่านได้สบายแถมยังแรงขึ้นอีกด้วย หรืออาจจะลง DEX สักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลง INT ล้วนไม่จำเป็นต้องลง AGI ด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ artifact 5 ดาว ก็อาจจะใช้ status แบบนี้นะคะ DEX 100ที่เหลือลง AGI ให้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ Crusader นะคะ skill ของ Crusader ที่เพียซแนะนำเลยนะคะ ในช่วงกลางเกมนะคะ ก็จะเป็น Sacrifice skill แรกนะคะ แน่นอนอันนี้ก็คือสมควรอัพขั้นด้วยนะคะ แล้วก็ skill Resistance Soul เอาไว้ skill ที่ 2 แบบนี้นะคะ และ skill ที่ 3 จะเป็น Spirit Rise นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็น Earth Shatter นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมี 2 skill แดงแล้วนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ได้นะคะ นี่ เรียงตามเพียแบบนี้เลย 4 skill แดงนะคะ Sacrifice Gloria นะคะ Mother นะคะ ถ้าเกิดอ่านชื่อ skill ผิดขออภัยด้วยนะคะ ชื่อ skill ก็เรียกยากเหลือเกินนะคะ แล้วก็ skill Resistance Soul นะคะ ซึ่งเพียได้อัพแล้ว 2 skill นี้ก็เป็น 2 skill ที่ควรเลื่อนขั้นนะคะของ Crusader ค่ะ ส่วน status นะคะเพียสอัพ AGI ล้วนนะคะ Crusader ต่อมาลูกรักของเพียซนะคะก็คือเสกวิธีการเรียง skill ผ่านด่านของเสกนะคะ ให้เอา Earth Spike ไว้อันที่ 1 นะคะ แล้วก็ Meteor ไว้อันที่ 2 Mana Remove ไว้อันที่ 3 แล้วก็ Magic Rod ไว้อันที่ 4 ค่ะ เราสามารถที่จะสลับ Magic Rod นะคะ ไปมาได้เพื่อขัดร่าย boss นะคะ ตามจังหวะที่มันจะได้ skill ต่างๆ ถ้าเราอยากขัดให้ตรงกับ skill boss เหมือนเดิม ส่วน Mana Remove นะคะ เราก็สามารถเรียงเพื่อขัดเวลา boss เนี่ยมีสะท้อน มีเด้งเลือด เพราะว่ามันจะขจัดสถานะด้านบวกของ boss นั่นเองนะคะ เรียงตามนี้เลยนะคะ ส่วน status ของเสกนะคะ ก็จะ DEX 100และ AGI ล้วนเหมือน Wizard เลยค่ะ ตัวสุดท้าย Priest นะคะ skill นะคะที่เพชรใช้จะเป็นตามนี้ skill สวด God Prayer Song skill ศาสตร์ Exorcist นะคะ skill Angel Blessing นะคะ และ skill Gloria นะคะ แต่ถ้าด่านไหนนะคะ boss เนี่ยเราต้องการล้าง boss อย่างเช่น boss heal boss เด้งเลือด boss มี สะท้อนนะคะ ก็อาจจะใช้ Demon Bane เข้ามาเสริมช่วยได้ด้วยนะคะขจัดเอฟเฟกต์ด้านบวกของ boss ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ full damage เลยเราก็จะเอาอิมมาใช้แทน Blessing นะคะ อาจจะเรียงอิมก่อนแล้วก็เรียตามแบบนี้นะคะ ก็จะ2 skill แรกก็จะ buff ทำให้ skill เราแรงขึ้น เรียงได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็น PVE แต่ถ้าโดย basic ทั่ว ๆ ไปแล้วเรียงได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็น PVE ส่วน status นะคะ จริงๆต้องเป็น DEX 100แล้วก็เหลือลง AGI แต่ว่าเพียจะไม่ค่อยได้ให้ผลไม้กับตัวพระเท่าไหร่ พระเพียก็เลยมีแต้ม skill น้อย เลยอัพ DEX แค่ 50 นอกนั้นลง AGI ค่ะ ต่อไปวิธีผ่านด่านหอคอย ลง skill ยังไงและ status ยังไง ถ้าให้เพียซแนะนำนะคะ ให้ลง AGI ล้วนทุกตัว 4 ตัวเลยนะคะ จะทำให้ skill ออกเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะการที่เราอัพ AGI เนี่ยจะไปเพิ่ม ASPD ตรงนี้ skill จะยิ่งปล่อยเร็ว วิธีการเรียง skill นะคะ Wizard นะคะใช้หลอดขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย Thunder Prison นะคะ แล้วก็ตามด้วย Ice Prison นะคะ ส่วน skill ที่ 4 ก็อาจจะตามด้วย Ice Wall หรือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าด่านหลังๆขึ้นไปเนี่ย มันจะจบกันแค่ 1-2 skill เท่านั้นไม่ถึง skill ที่ 3 หรือ 4 นะคะ มีแค่บางด่านเท่านั้นที่เราจะเอา Ice Prison ขึ้นก่อน เช่น ด่านมังกร 4 ตัวที่ผ่านกันยากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอา Ice Prison หรือว่า Storm Gust ขึ้นก่อนเนี่ย มันจะทำให้ Frost ศัตรูไม่สามารถเดินมาตีตัวหลังเราได้ เพียรยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่นะคะ Ice Prison ลงไปแล้วทำให้มี Frost แข็งๆ ขึ้นอยู่ที่เท้าของมังกร 4 ตัวนะคะ จะทำให้ไม่สามารถเดินมาตีตัวหลังเราได้นะคะ ถ้าเราได้ทันเพราะฉะนั้นต้องมี AGI หรือ ASPD เนี่ยให้เยอะที่สุดนะคะ ส่วน Crusader นะคะก็จะเป็น skill กางโล่นะคะ แล้วก็เป็น skill Resistance Soul ค่ะ จริงๆ Crusader จะไม่ค่อยมีบทบาทในการไต่หอเท่าไหร่ เพราะว่ามาถึงมีหน้าที่แค่รับ hit 1 hit 2 ของ boss แล้วก็ตายไปจะไม่ทันได้กางโล่นะคะ อาจจะทันกางโล่ในชั้นด่านที่ยังไม่ถึงพันนะคะ หรือว่าด่านหลักร้อย แต่ถ้าด่านพันขึ้นมาเนี่ย Crusader ยังไงก็ยืนไม่ไหว มีหน้าที่แค่โดนรับ damage รอบเดียวแล้ว เป็นจังหวะทำให้เสกที่เป็น key หลักของเราได้ร่าย Earth Spike นี่เองนะคะ Earth Spike นะคะ หรือ Annihilation จะต้องอยู่ skill แรกเสมอ ส่วน skill ที่ 2 จะเป็น skill Meteor skill ที่ 3 จะเป็น skill Mana Remove และ skill ที่ 4 จะเป็น Magic Rod แนะนำว่าถ้าใครอยากผ่านหอให้อัพ Earth Spike ขึ้นเป็น Annihilation ซึ่งสามารถจะเลื่อนขั้น skill นี้ได้ตอนที่เราเลเวล 99 จะทำให้การผ่านหอเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ ส่วนพระนะคะเพียรเรียง skill ตามนี้เลย เพื่อที่จะเร่ง damage ให้เสกและ Wizard ของเราออก skill 1 หรือ 2 ได้แรงที่สุด และปิดมอนให้ได้เร็วที่สุดก็จะเรียงอิมก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยกรอเรียนะคะแล้วก็ตามด้วยสวดและสาบนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้มีปัญหาเรื่อง damage และปิดมอนได้ใน skill เดียวด้วย Earth Spike ก็อาจจะเรียงเป็นปกติเอา God Player Song ขึ้นก่อนก็ได้นะคะเพียรจะให้ดูนะคะนี่การออก skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าเราเอาอิมขึ้นก่อน จะสามารถทำให้ Earth Spike เนี่ยร่ายแรงได้มากขึ้นเห็นไหมคะว่าอิมออกก่อน Earth Spike ส่วน skill พระนะคะในการลงหอก็ลงคล้ายๆ PVE เลยนั่นก็คือใช้อิมขึ้นก่อนและตามด้วยกลอเรียนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นสวดหรือสาบก็แล้วแต่ด่านนั้นๆว่าเราต้องการล้างสถานะของเราหรือล้างสถานะของมอนนะคะ แต่ว่าที่แนะนำให้เอาอิมขึ้นก่อนเพราะว่า skill มันออกเร็วมากออกเร็วกว่า Earth Spike มันจะทำให้ skill แรกของเสกและวิสาเนี่ยแรงขึ้นทันทีนะคะเพียซพาไปดูตารางการออก skill ลำดับ skill นะคะนี่เลยอิมจะออกก่อน Earth Spike นะคะแต่ว่า Storm Gust อาจจะออกเร็วที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าเพียซเนี่ยให้ผลไม้กับตัวพระมากกว่านี้นะคะก็อาจจะทำให้ลง AGI ล้วนแล้วก็จะทำให้อิมเนี่ยออกเร็วกว่านี้ได้แต่พอดีว่าเพียซเนี่ยไม่ได้ให้ผลไม้กับพระเลยนะคะเดี๋ยวเพียซลงด่านให้ดูนะคะโดยใช้ skill ที่เพียซบอกนะคะเราจะย้ายResistance Zone มาไว้ skill ที่2นะคะ นี่ ลองดูนะคะ Crusader จะไม่มีบทบาทเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเรียง skill ของ Crusader จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในการผ่านหอ ครูตายไปแล้ว นี่ ทีนี้เราก็จะไต่หอได้ยาวๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียง skill PVE เพื่อผ่านด่าน boss และไต่หอ ส่วนคลิปหน้านะคะเพียรจะทำคลิป pvp มาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ในทีมเสกวิคูพีทให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ติชมหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้ ถ้าข้อมูลเพียซตกหล่นอะไรไปนะคะ ส่วนวันนี้เพียซไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปและไลฟ์ต่อๆไปที่เพียซจะมาในครั้งหน้านะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย